สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเซนทีมงานกวงเซ้งออกง่ายได้ชัวร์กันอีกแล้ว วันนี้น้องเซนมีรถเก๋งนะคะสภาพสวยออปชั่นเยอะตัวท็อปมาฝากพี่ๆกับคันนี้เลย Toyota Vios ได้เป็น หนึ่งจุดห้า ได้เป็นตัว G Good ให้แล้วเรียบร้อยคุณบี G Good ตัวท็อปไปเลยนะคะคันนี้มีส่วนลดให้กันวันนี้ สองหมื่น บาทนะคุณบีนะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถปี สิบสี่ นะคะเลขไมล์ใช้งานอยู่ที่แสนสี่คุณบีจ๋าสำหรับคันนี้ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท คลิปนี้เอาส่วนลดกันไปเลย สองหมื่น บาทคุณบีจัดในราคา สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจนะคะเจ้า Vios คันนี้นะ ตัวท็อปสภาพสวยๆคุณพี่ รับประกันเลยว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถติดต่อน้องเซนได้เลย โทร ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมตัวแอดด้านหน้ากันด้วยนะคะ บอกเลยว่าสวยคุ้มมากๆป้าน้องเซนพาดูด้านในนี่ตัวบอดี้นะ ได้เป็นแบบว่าซี่บางเดิมโรงงานและการดิสเบรกน้องเซนมีมาให้แล้วถึงซี่รอกันไปเลยแม็กสวยๆเดิมๆกันไปเลยนะ สวยมากคันนี้บอกเลยว่าแบบคุ้มมากนี่ได้เป็นตัวท็อปบอดี้ด้านนอกนี่เป็นสีบรอนซ์แต่ภายในจะได้เป็นสี two-tone ให้แล้วนะคะ ตัวพวงมาลัยคุณพี่จ้านี่ได้เป็นพวงมาลัยเดิมๆของโตโยต้าเป็นพวงมาลัยนี่แบบนี้เลย multifunction มาให้แล้วนะคะ เปลี่ยนโหมดได้เพิ่มเสียงลดเสียงให้นะคุณพี่นะแอร์แบ็กน้องเซนก็มีมาให้แล้วคู่หน้าเป็นพวงมาลัยเดิมๆนะคะคันนี้นะสวยเลยนี่คุณพี่นี่ได้เป็นเครื่องเล่นสำหรับเครื่องเล่นนี่ก็ ซี ดี ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ครับที่สะดวกสบายแบบดีไซน์ขั้นบันไดแบบนี้เลย ได้เป็นตัวเบาะนั่งนี่สำหรับเบาะนะได้แบบเบาะนั่งนุ่มหนังสบายสีเบจให้แล้วเรียบร้อยสวยมากๆเลย ภายในสี two-tone สวยๆคุ้มๆคุณพี่ขาได้เป็นตัวท็อปนะคันนี้นะ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า จี นะคะคันนี้รถปี สิบสี่ใหม่แสนสี่คุณพี่ราคาหน้าปลาย สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท เอาส่วนลด สองหมื่น บาทไปเลยเหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะใครสนใจจบสดวันนี้ไม่บวกวัดเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือพีพีทันใดนะคะ สนใจจัดไฟแนนซ์คันนี้นะ จะผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเออ สี่พัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลย เอกสารชัดเจนเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาน้องเรนพาดูในส่วนของตัวสินซอกันบ้างสินซอคันนี้คุณพีจ๋าโครงสร้างตัวรถนะบอกเลยว่าสวยคุ้มแน่นอนนี่โครงสร้างนะสินซอกไม่ซาซี่ไม่ผลซี่หัวน็อตไม่แกะไม่ไข่ไม่ขยับแมทอาร์ตด้านบนปั๊มเดิมเดิมมาจากโรงงานให้แล้วเรียบร้อยบอกเลยว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนนักตัดต่อยอมแมวจมน้ำแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปน้องเรนพาชมด้านล่างด้านท้ายกันบ้างดีว่าสวยๆเลยคุณพี่จ๋าคันนี้ภาษีพรบได้น้องเรนจัดการแบบปีหกแปดให้แล้วเรียบร้อยนะซึ่งในส่วนของตัวฟิล์มนะคะติดมาให้แล้วกระจงกระจกได้ปรับไฟฟ้าให้ได้แล้วเรียบร้อยสวยมากสำหรับคันนี้เป็น Vios ตัวท็อปที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆคุณพี่ไฟท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเซ็นเซอร์มีให้แล้วซึ่งซ่องจุดซ่องตำแหน่งกันแบบนี้เลยนะคะพื้นที่น้องเซ็นให้เลยนะพื้นที่เก็บสัมภาระนะนี่กว้างๆแบบนี้เลยแล้วก็มาพร้อมอะไหล่ติดรถมีมาให้แล้วจ้าอยู่ครบหน้าคุณพี่ขารถไม่เคยติดตั้งแก๊สแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสวยคุ้มมากสำหรับคันนี้มาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง นี่สวยไหมรอบคันคือสวยๆชัดเจนกันแบบนี้เลยคุณพี่เรียวๆนะคะมาให้ดูในส่วนของตัวห้องเครื่อง คันนี้นะคะเครื่องแห้งๆเดิมๆไม่มีคราบไม่มีเยิ้มอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหม เดิมๆเลยนะคะไม่มีคราบไม่มีเยิ้มนะคะรอยแบบว่าเต็มซี่ยังมีให้คุณพี่สติกเกอร์หมอก็มีให้แล้วอยู่นะ เออเดิมๆเลยทั้งก้อนนี้คานนะคะเป็นคานเดิมนะคะสี่สองไม่ซาซี่ไม่ผลซี่วัวน็อตไม่เกะไม่ไข่ไม่ขยับฝ้ากระโปรงนะคะเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยคุณพี่ขานะคะใครสนใจนะเจ้าวีออตัวท็อปคันนี้นะบอกเลยสภาพสวยเหมือนที่เห็นกันเลยนะคุณพี่ราคาหน้าปลายอยู่ที่สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทคลิปนี้น้องเซนมีส่วนลดพิเศษมาให้ สองหมื่นบาทคุณพี่จัดในราคา สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะใครสนใจติดต่อน้องเซนโดยตรงได้ที่โทร ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมตัวแอดด้านหน้ากันด้วยนะคะยังไง อี พี นี้น้องเซนต้องขอตัวลาไปก่อนฝากพี่ๆที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเซนและทีมงานกงเซ้งของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ